วัสดีครับ ผมทยาทศรีปลั่งครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายหลักสูตรเอ่อ Workforce Planning and Strategy นะครับ คือตรงหลักสูตรนี้คน นักธุรกิจปัจจุบันเนี่ยก็จะมีความคิดว่า เออคนเรามีมากเกินไปหรือเปล่านะครับเอ่อปริมาณคนของเราปัจจุบันเนี่ยมันสอดคล้องกับเป้าหมาย การทำธุรกิจของเราหรือไม่ มีน้อยไปหรือไม่นะครับ แล้วเราจะทำยังไงดีกับ workforce ของเรา หลักสูตรนี้ก็จะครอบคลุมตั้งแต่ให้เราทบทวนกลยุทธ์เลยนะครับว่าไอ้กลยุทธ์ของเราปีนี้เป็นยังไง ปีหน้าเป็นยังไง มองสั้นๆ แล้วก็มองยาวๆด้วยนะครับ แล้วพอเราทาบเนี่ยก็จะกลายมาเป็น human resource strategy นะครับ หลากหลายแล้วจะมองทางด้านของเอ่อ skill ทักษะนะครับ แล้วก็กลยุทธ์ที่เราจะเจาะนะครับธุรกิจในแบบรูปแบบใดนะครับ อ่าพอเราได้ทำการทบทวนแล้วนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่ตัว ตัวเครื่องมือต่างๆนะครับว่าในการวัดเนี่ยนะครับว่าเรามีคนอยู่หลากหลายประเภทในองค์กรเนี่ยนะครับเเราจะใช้เครื่องมืออะไรได้บ้างนะครับ เห็นภาพเลยนะครับ แล้วก็ พอ step นั้นผ่านเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ตัวเครื่องมือซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่เราเอามาใช้ในการคำนวณว่า เราจะมีคนจำนวนกี่คนนะครับ ซึ่งผมจะมีสูตรให้ด้วย เราก็จะมาได้ทดลองคำนวณกันนะครับ ในระดับทีมงานนะครับ สักหนึ่งทีมสองทีม เราจะประยุกต์ใช้ ตอนนี้เนี่ย ประเด็นสำคัญนะคือว่าพอได้ปริมาณแล้วเนี่ยเราก็ผมก็ประยุกต์นะครับมากขึ้นก็คือ จัดไปเลยว่าจริงๆในทีมทีมนี้ควรจะมีระดับหัวหน้า นะครับสมมติว่าหนึ่งคนควรมีลูกน้องกี่คนครับเราก็อาจจะมีแอดมินอาจเป็นพูก็ได้นะครับ นี่คือ เครื่องมือที่หนึ่งครับเครื่องมือที่สองเนี่ยคือ ที่เราน่าจะต้อง รับรู้กันก็คือเรื่องของ skill นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราจะคุยเรื่องของทักษะความรู้ competency ซะมากกว่าด้วยด้วยนะครับด้วย ตัวนี้เพราะว่าเราอาจจะมีปริมาณคนที่ถูกนะแต่ว่าทักษะนะครับความสามารถมันใช่จริงหรือเปล่ามันสอดคล้องกับกลยุทธ์ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นหรือไม่ เพราะว่าเรื่องทักษะแล้วก็องค์ความรู้ competency เนี่ยเป็นตัวผลักดันให้เราไปถึงเป้าหมายด้วยนะครับ ประกอบกันนะครับเดี๋ยวก็สมมติจะมีเครื่องมือแล้วให้ฝึกปฏิบัติกันเลยนะครับอ่าผมมีอีกเครื่องมือนะครับ ในการที่จะ สมัยนี้เนี่ย บางทีเราไม่ต้องจ้างเป็นพนักงานประจำทั้งหมดครับ ตอนนี้ผมจะเริ่มเป็นมี strategy นะครับ กลยุทธ์เลยว่า คนประเภทไหนในส่วนงานไหนที่เป็นประจำดี นะครับ เป็น part time หรือว่าเป็น contract ดี อันนี้ก็จะเป็นพิเศษล่าสุดเลยนะครับ เพราะว่าในเมืองนอกตอนนี้เศรษฐกิจโลกไม่ดีเนี่ยเขามาเล่นที่ประเภทของการจ้างงานแล้วนะครับโอเค อีกกลยุทธ์หรือว่าเครื่องมือเนี่ยครับที่ผมจะนำให้พวกเราได้ได้มาฝึกนะครับร่วมกันก็จะเป็นเรื่องของ shape ต่างๆนะครับของตัวทีมของเราเองนะครับว่าเอ๊ะเราควรจะต้องมี คนแบบพีระมิดหรือเปล่าทรงพีระมิดเนาะองค์กรเราเป็นทรงพีระมิดหรือไม่ เราต้องการอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นทรงที่เป็น house shape นะครับก็คือแบบมีแบบ skill มากขึ้นนะครับแล้วคนที่เป็นแบบ labor พวกนี้ทดแทนไปแล้วนะครับก็จะลดลงนะครับ จบแค่ต่ำกว่าปวชปจบแบบปวชสองเนี่ยเราไม่ค่อยต้องการแล้วแหละนะครับเราจะปรับยังไงให้เราขยับนะครับถ้าถ้านะครับ กลยุทธ์ของเราต้องการคนที่มี skill เนี่ยเออเราจะทำยังไงดีนะครับเป็นต้น พร้อมกรณีศึกษานะครับเออช่วงนี้จะเน้นกรณีศึกษาแล้วแหละเพราะว่าเมืองนอกเขาไปรอดยังไงเดี๋ยวเราดูกรณีศึกษาเมืองนอกกันว่าเขาบริหารจัดการ ไปรอดกันได้ยังไงนะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากให้คนเข้าร่วมน่าจะเป็น ระดับที่ตัดสินใจจริงๆครับ ระดับนักธุรกิจหรือว่า managing director นะครับ director เข้ามาพร้อมกับ เอช อาร์ ด้วยก็ได้นะครับ เพราะว่าท่านจะมองเห็นภาพกลยุทธ์ที่ดีและคนของท่านท่าน อยากจะรู้ว่าเออมันมันดูยังไงนะคนเนี่ยมันดูว่า คนมากคนน้อยหรือคนน้อยแต่เก่งหรือเอามากไว้ก่อนหรือ จะมาสูตรพิเศษอะไรพิเศษขององค์กรเรามาคิดแล้วก็มาแลกเปลี่ยนนะครับผมจะเริ่มตรวจแล้วก็ให้ข้อคิดนะครับแล้วก็คำตอบได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าพิเศษสุดนะครับในเศรษฐกิจช่วงนี้เนี่ย เราต้องมาทบทวนแหละนะครับเดี๋ยวมันไปไม่รอดนะครับขอให้โชคดีทุกๆคนครับสวัสดีครับ